วันนี้ครับจิ๊กโก๋พาเที่ยวครับเดี๋ยวผมจะพาไปที่วัดกลางครับเดี๋ยวพาไปรู้จักหลวงพ่อนอครับซึ่งหลวงพ่อนอครับถือว่าเป็นเกจิอยู่ในส่วนของภาคกลางอยู่ที่อำเภอท่าเรือจังหวัดอยุธยาครับเดี๋ยวจะพาไปรู้จักว่าหลวงพ่อนอหรือพูดง่ายๆว่าพระสายเหนียวพระสายอุดเป็นไงครับเดี๋ยวไปดูครับ ตอนนี้ผมจอดรถอยู่ในส่วนของบริเวณในส่วนของหน้าอุโบสถครับซึ่งด้านซ้ายครับจะเป็นวิหารนะครับแล้วก็จะมีศาลานะครับซึ่งก่อนอื่นเมื่อมาถึงวัดก็จะต้องพาไปกราบไหว้ในส่วนของรูปปั้นของหลวงพ่อนอซึ่งอยู่ด้านในครับเดี๋ยวยังไงไปดูด้วยกันครับว่าเป็นยังไงครับ เนี่ยครับก็เป็นในส่วนของวิหารของหลวงพ่อนะครับ เนี่ยครับก็เป็นบริเวณภายในนะครับ ผมมาถึงภายในวิหารครับก็จะมีในส่วนของตู้กระจกครับที่ประจุลักษณะเหมือนพระเจดีย์นะครับซึ่งเป็นโลหะนะครับอาจจะเป็นแบบจำลองนะครับอันนี้ นะครับเป็นเจดีย์นะครับ ซึ่งน่าจะเป็นแบบจำลองนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ อุปกรณ์ ในการ บดยานะครับนะฮะเป็นอุปกรณ์ในการบดยาสมัยโบราณ ซึ่งสมัย พุทธศักราช ที่ 16 ถึง 17 นะครับ ซึ่งถือว่าเก่าแก่นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของเนี่ยฮะ เป็นแท่นปูนครับไม่รู้เป็น อะไรนะครับเดี๋ยวดูใกล้ๆครับ อ๋อเป็นศิลาที่ประทับพระเจ้าทรงธรรมครับ อันนี้เป็น ศิลาแท่นประทับนะครับ นะฮะลักษณะคือเป็นคล้ายๆแบบเป็นแผ่นๆนะครับเป็นการ สลักหินนะครับนี่ฮะ เป็นการสลักหินครับ ให้กลายเป็นเหมือนแท่นประทับนะครับ แล้วก็จะมีรูปภาพของท่านนะครับ ซึ่งเป็นภาพวาดนะครับแล้วก็จะมี เป็นรูป เหมือนของท่านนะครับ ซึ่งให้ผู้คนมาปิดทองได้ครับด้านหน้านะครับก็จะมีในส่วนของพานน้ำมนต์นะครับซึ่งสามารถประพรมหัวได้นะครับเวลามากราบไหว้เสร็จนะครับ ด้านหลังก็จะมีในส่วนของข้างบนนะครับพระสารีริกธาตุนะครับหรือพระธาตุนะครับ ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจเพราะเห็นอยู่ข้างบนนะครับ แล้วก็จะมี รูปเหมือนท่านครับก็จะมีคนเอาทองมาแปะนะครับ แล้วก็ส่วนด้านซ้ายครับ ก็จะมีในส่วนของ วัตถุมงคลของท่านนะครับ ไว้จำหน่ายเหมือนกันครับ ซึ่งตอนผมมาตอนนี้ไม่มีคนอยู่นะครับ สมัยก่อนครับวัดกลางแห่งนี้ครับถือว่าเป็นสำนักสงฆ์ร้างครับ ซึ่งโดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อนอครับ ท่านก็ได้ธุดงค์มาและก็ได้มาทนุบำรุงในส่วนของวัดครับ แล้วซึ่งสมัยก่อนครับท่านได้ซ่อมแซมในส่วนของวัดโดยใช้วิชาคมที่ท่านได้เรียนมาครับ ก็คือในการทำวัตถุมงคล และก็ช่วยเหลือผู้คนต่างๆครับทำให้ชื่อเสียงท่านกระจองกระจายนะครับ ซึ่งมีเรื่องเล่ามาว่าเมื่อปีพ.ศ. 2400 ประมาณ 80 ครับท่านได้ทำตะกรุดขึ้นมา ซึ่งตะกรุดอันนี้ที่ท่านทำคือเป็นตะกรุดหน้าผากเสือนะครับ ซึ่งเขาเรียกว่าตะกรุดโทนครับ เป็นตะกรุดที่ท่านได้ปลุกเสกในส่วนของพุทธคุณต่างๆ ใส่ในส่วนของตะกรุดนั้นครับ แล้วซึ่งตะกรุดนั้นนะครับ ท่านได้สร้างมาเพื่อใช้ในการที่จะทนุบำรุงศาสนา และใช้ในการที่ให้ผู้คนครับเอาไปบูชาครับ โดยสมัยนั้นครับก็คือเป็นปีพ.ศ. 2480 กว่าๆครับ ท่านให้บูชาดอกละ 500 นะครับ ซึ่งถือว่าแพงนะครับ แต่คนก็ต่างที่จะมาเช่าบูชาท่าน เชื่อในพุทธคุณที่ท่านได้ปลุกเสกลงในตะกรุดครับ ซึ่งตะกรุดหน้าผากเสือของท่านครับ ท่านได้ประกาศต่อหน้าชาวบ้านครับที่เช่าตะกรุดครับว่าถ้าเกิดตะกรุดที่ใครเช่าของท่านไปแล้วยิงออกท่านไม่เอาเงินครับ ซึ่งสมัยนั้นดอกละ 500 บาท ถือว่าแพงมากครับ แต่ชาวบ้านก็เต็มใจที่จะจ่ายให้ เนื่องจากท่านครับจะนำเงินที่ปล่อยในส่วนของตะกรุดครับมาสร้างในส่วนของอุโบสถและก็ในส่วนของวิหารต่างๆครับ ซึ่งณวันนี้ครับวัดกลางก็ได้เจริญรุ่งเรืองโดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อนอครับ และความสำคัญครับตะกรุดของท่านก็เป็นอะไรที่เลื่องชื่อครับ เพราะนี่ว่าท่านได้ประกาศครับว่าตะกรุดของท่านทุกดอก ดอกไหน ยิงแล้วออกท่านไม่เอาเงินครับ ซึ่ง จนปีประมาณปีพ.ศ. 2490 กว่าๆนะครับ ท่านได้ทำตะกรุดหน้าผากเสือครับถวายกับในส่วนของรัชกาลที่ 9 ครับ ก็คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ ก็คือให้ไปดอกหนึ่งครับ แล้วในหลวงท่านก็ทรงพระมหากรุณาธิคุณครับ ถวายในส่วนของพระไตรจีวรครับ กลับมาให้กับหลวงพ่อนอครับ ซึ่งก็กลายเป็น ความปลาบปลื้มของคนในท่าเรือและคนในวัดกลางและรวมถึงชาวบ้านรวมถึงพระเดชพระคุณหลวงพ่อครับ ที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ท่านทรงพระราชทานในส่วนของพระไตรจีวรมาให้ครับ ก็นี่ก็เป็นประวัติคร่าวๆของท่านครับ ซึ่งเอาจริงครับท่านยังมีเรื่องราวมากมายนะครับ ที่เกี่ยวกับอภินิหารของท่านครับ หรือพูดง่ายๆพุทธคมของท่านครับ ซึ่งท่านถือว่าเป็นพระที่สายเหนียวครับ สมัยก่อนครับเขาจัดอันดับพระสายเหนียวที่สุดในอยุธยาครับ ท่านก็เป็นหนึ่งในสี่องค์นั้นยังไงครับใครสนใจครับก็สามารถเดินทางมากราบไหว้บูชาในส่วนของหลวงพ่อนอวัดกลางได้ครับ คือใครเดินทางมาวัดสะตือครับ ก็ยังไงเลยมาได้ครับที่วัดกลางครับจะเลยจากวัดสะตือมาไม่เท่าไหร่ครับยังไงลองปักหมุดครับแล้วก็เดินทางมาได้ครับ วันนี้นะครับยังไงผมจิ๊กโก๋ทำดีต้องขอลาไปก่อนครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะไปทำคอนเทนต์อะไรที่ไหน หรือผมจะไปไหนเดี๋ยวผมจะนำเสนอในช่อง YouTube สตูดิโอพอเพียงครับยังไงฝากกดตามที่ช่องครับ จากนั้นครับขึ้นรูปกระดิ่งครับไปกดรูปกระดิ่งครับ แล้วอย่าลืมครับถ้าเกิดชอบเนื้อหาที่ผมนำเสนอก็กดไลค์ครับและกดแชร์บอกต่อครับสำหรับวันนี้ครับผมจิ๊กโก๋ทำดีต้องขอลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ